ที่ที่จันทบุรีเราก็จะขึ้นมาเลยพอกดไปมันก็จะขึ้นข้อมูลให้ว่าสิบ สิบตัวเนี่ยมันมีอะไร แล้วก็ถ้าอีกหน่อยเนี่ยมันมันก้าวหน้ายิ่งขึ้นมันก็จะเห็นเลยว่าคาดการณ์ในอนาคตเป็นอย่างไรมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะดูว่าเอ๊ะเราจะผลิตแค่ไหนจะผลิตผลิตตัวไหนผลิตมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสในเรื่องทางธุรกิจได้เป็นอย่างดีก็จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ถ้าหากตัวตัวฐานข้อมูลที่เราเชื่อมโยงกับหน่วยต่างๆเรื่องเรื่องดินเรื่องกรมทรัพยากรธรณีกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งก็จะมีข้อมูลของหน่วยนั้นเพราะฉะนั้นเรียกว่ามันเหมือนกับ Big Data ก็จริงแต่เป็น Big Data ที่ไม่ใช่ว่าไปทุกเรื่องแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพยากรชีวภาพเรื่องของการผลิตเรื่องของการแปรรูปเรื่องของธุรกิจเรื่องของเทรนด์เรื่องของกระแสเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราทันเหตุการณ์มากขึ้นก็จะเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการเป็นประโยชน์กับเรื่องของธุรกิจ
เป้าหมายในการจัดประชุมเผยแพร่ครั้งเนี้ย
ใช่
มีเป้าหมายอย่างไร
ก็ก็นำเรียนแล้วว่าเมื่อเราทำโครงการนี้เสร็จเราทำโครงการ เอ ไอ มาตั้งสามปีแล้วนะคะหกห้า หกหก หกเจ็ดเพราะฉะนั้นเวลาเราพอเราเชื่อมโยงข้อมูลเมื่อก่อนมันอาจจะแค่ตั้งตั้งแพลตฟอร์มใส่ข้อมูลของเราเองแล้วก็พูดถึงเรื่องของทรัพยากรชีวภาพพูดของเรื่องการทำธุรกิจเป็นอย่างไร Top สิบเขาพูดอะไรอยู่แต่ปีนี้มันสำคัญปีหกเจ็ดนี่สำคัญเพราะว่าเราเชื่อมโยงข้อมูลได้อย่างปีที่ก่อนเราเราเชื่อมได้เจ็ด เจ็ดหน่วยปีนี้เราอีกเจ็ดหน่วยก็เป็นสิบสี่หน่วยงานสี่หน่วยงานทำให้ข้อมูลเนี่ยมันมันมันมีหลายมิติมากขึ้นมีทั้งฐานทรัพยากรมีทั้งฐานการค้าฐานเกษตรในเรื่องดินเรื่องน้ำอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ข้อมูลเนี่ยมันมันกว้างขวางยิ่งขึ้นหลายมิติมากขึ้นวันนี้ก็เป็นโอกาสในการที่จะเรียน สื่อสื่อออกไปว่าเบโดมีข้อมูลเรื่องนี้นะมันจะเป็นประโยชน์นะถ้าเรามาใช้ประโยชน์จากมันนะคะแล้วเราก็อาจจะแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมมามีหน่วยงานไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็มาเชื่อมโยงข้อมูลได้แต่ว่าคนทั่วไปอย่างพวกเราแม้แต่สื่อมวลชนเองก็ก็ก็ใช้ประโยชน์เวลาจะหาข้อมูลเกิดอะไรขึ้นจะหาข้อมูลที่จะลงข่าวหรือจะทำสกู๊ปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะหาง่ายขึ้น
แล้วจะปีนี้สิบสี่องค์กร
ค่ะ
ปีหน้าจะขยาย
ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าก็ก็ พร้อมที่จะขยายหมายถึงว่าพร้อมที่จะรับหน่วยอื่นที่จะมาเชื่อมโยงแต่ก็ต้องมาคุยกันในรายละเอียดว่าเขามีอะไรเขาอยากแชร์เรื่องอะไรนะคะแล้วก็อยากเราเราแชร์กับเขาได้ไหมหรือเขาจะเป็นแค่ user เฉยๆหรือเขาอาจจะมาแชร์ในเรื่องข้อมูลร่วมกันก็เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าไม่ได้ปิดกั้นแต่ในแง่ของเราเองในการพัฒนาเนี่ยเราก็จะพัฒนา เอ ไอ ของเราให้เก่งขึ้นอย่างที่ผอ.ณัฐยาพยายามทำก็คือว่าจะเป็นการคาดการณ์เป็นคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยเทรนด์ที่พูดถึงเนี่ยมันให้มันชัดเจนมากขึ้นปีนี้มันจะเป็นยังไงอะไรที่จะอยู่ในกระแสประชาชนเขาอยากได้อะไร ต่างประเทศเขาสนใจอะไรอยู่ตัวผลิตภัณฑ์อะไรที่มันไปไปขายในต่างประเทศได้นะคะอย่างพวกเครื่องสำอางหรือว่าเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ที่เกี่ยวกับสุขภาพ หรือเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่ดูแลเรื่องสุขภาพตอนนี้มันก็เป็นเทรนด์อยู่เพราะฉะนั้นก็จะก็จะเห็นว่าถ้ามันไปได้มันไปผลิตแล้วตัวไหนเขานิยมมันก็สามารถที่จะที่จะไปขายได้งั้นการการที่บอกว่าการคาดการณ์ในอนาคตอ้าวแปรรูปแล้วมันขายไม่ได้นะตัวนี้ไม่ได้ชอบเขาไม่ได้ชอบนะก็อย่าไปผลิตถูกไหมเออตัวนี้เขาชอบนะก็ผลิตอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นประโยชน์
ได้งั้นอยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการแล้วก็หน่วยงาน
ก็ก็นำเรียนแล้วว่าทุกทุกหน่วยงานนะคะก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับ BEDO ได้ไม่ว่าจะเป็นการที่แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเชื่อมโยงข้อมูลกันหรือแม้แต่การใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปผู้ประกอบการหรือแม้แต่สื่อมวลชนเกษตรกรน้องๆเยาวชนนักเรียนนักศึกษานักวิจัยเข้า BEDO เอ ไอ ได้เลยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันทุกคนถามบ่อยๆ เอ ไอ ก็จะจำแล้วก็จะเก่งขึ้นนะคะจะเก่งขึ้นเออตอนนี้คนนี้เขาถามตอนแรกอาจจะตอบไม่ได้ไม่มีข้อมูลยังข้อมูลยังไม่เอ่อคือคือตอนนี้เขาตั้งไว้ทางทางผอ.ณัฐยาตั้งไว้ว่าถ้าข้อมูลยังไม่ถูกต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ตอบเพราะฉะนั้นเอ่อก็ต้องถามบ่อยๆ เอ ไอก็ต้องซ้ำๆอ่าใช่ต้องมีการคัดกรองแล้วก็ถ้าข้อมูลมันมันแน่นขึ้นมันสมบูรณ์ขึ้นมันก็จะก็ก็จะสื่อสารออกไปจะตอบแต่ว่าถ้าคุณถามบ่อยๆอ่ะคนนี้ถามคนนี้ก็ถามเอ๊ะคนนี้ก็พูดถึงข่านะพูดขิงนะขิงข่าเอ๊ะพูดอีกแล้วคนนี้ก็ขิงอีกแล้วคราวนี้
มีนะคะมีลักษณะคัดกรอง
เอ ไอ มันก็จะจำแล้วอ้าวมันต้องมาประมวลแล้วต้องไปหาข้อมูลไปดึงข้อมูลมาข้อมูลจากสำนัก เศรษฐกิจทางการเกษตรข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรข้อมูลที่ดินอ่ะดินมันเป็นยังไงบางคนถามว่าอ้าวเชียงใหม่เชียงใหม่เป็นยังไงเชียงใหม่ปลูกอะไรดีมันก็ขึ้นมามันก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครสามารถใช้งาน
การเกษตร กรมที่ดิน ข้อมูลออนไลน์
BEDO เอ ไอ ได้เลยแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะข้อมูล BEDO เอ ไอ ข้อมูลของ ไทย ไบโอไดเวอร์ซิตี้ ดอท โอ อาร์ จี ของเราเองก็มีฐานทรัพยากรอยู่เยอะข้อมูลของวิสาหกิจชุมชนที่ทำงานกับเราก็ก็มีอยู่มากมีคลิปวิดีโอมีอะไรที่จะนำเสนอได้สื่อมวลชนสามารถเข้าไปดูได้ก็จะเป็นประโยชน์อยากให้ทุกท่านได้ได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลของ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ ค่ะ